อร่อยติดปากในวันนี้ครับก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอที่น้องเอ๋ยบอกใช่ไหมฮะก๋วยเตี๋ยวห้อยขาแล้วน้องเอ๋ยบอกว่ามันมีแปลกกว่าก๋วยเตี๋ยวห้อยขาพี่ก็นึกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยหัว
อา ค่ะ โอ้ อะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่นะฮะเป็นก๋วยจั๊บห้อยขานะครับเพราะว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังครับในพื้นที่นะฮะจังหวัดพิษณุโลกครับพาไปเลยครับที่ร้านก๋วยจั๊บป้าสาวครับหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อก๋วยจั๊บห้อยขาริมน้ำครับตั้งอยู่บ้านวังส้มซ่านี่ฮะอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับเป็นขวัญใจคนรักก๋วยจั๊บสูตรโบราณครับมีทั้งหมูมีทั้งไก่นะครับเครื่องแน่นนะฮะที่เด็ดบอกว่าอยู่ที่น้ำซุปฮะหอมกลิ่นเครื่องเทศพะโล้นะครับนอกจากจะได้ทานก๋วยจั๊บรสเด็ดแล้วนะครับลูกค้ายังได้นั่งกินลมชมวิวด้วยฮะอย่ากินลมเยอะนะฮะเดี๋ยวกินก๋วยจั๊บไม่ได้นะฮะ
ค่ะ อืม <coughs> กินก๋วยจั๊บก่อน
กินนิดเดียวพอนะฮะ
ค่ะ
นี่แล้วก็กินลมชมวิวเสร็จกินก๋วยจั๊บเสร็จครับก็ห้อยขาที่เพิงริมแม่น้ำน่านแบบนี้นะครับโอ้โหบรรยากาศมันดีนะแล้วก็ร้านนี้ครับเปิดช่วงสายๆครับจนถึงช่วงบ่ายสักพักหมดแล้วฮะเหลือแต่ถ้วยฮะถ้าไปถึงเหลือแต่ถ้วยก็ต้องไปช่วยเขาล้างจานนะฮะต้องรีบไปเช้าๆเหมือนกันใครมาช้าอดทานนะจ๊ะ
อืม ค่ะ อืม โถ ค่ะ
ป้าสาวครับเป็นเจ้าของร้านครับอายุ53 ปีครับบอกแบบนี้เดิมทีขายก๋วยจั๊บอยู่ในตัวเมืองพิษณุโลกครับแต่ประสบอุบัติเหตุไงลูกๆเลยบอกว่าโอ้แม่จ๋ากลับมาขายที่บ้านเถอะนะฮะเดินทางก็ลำบากเนี่ยกลับมาขายที่บ้านเรานะครับก็กลับมาขายที่บ้านได้3
อืม ค่ะ
ปีนะครับ ส่วนสูตรก๋วยจั๊บก็เป็นสูตรที่สืบทอดจากรุ่นนะฮะรุ่นพ่อรุ่นแม่นะฮะรุ่นสู่รุ่นนะครับลูกค้าที่มานั่งทานครับก็ติดใจในความอร่อยนะครับแล้วก็เครื่องนะแน่นล้นชามแบบนี้เห็นไหมหมูกรอบเห็นไหม
ค่ะ เออให้เยอะนะต้องบอกแบบนี้
ไข่นี่ก็ใส่ลงไปนะครับโอ้โหเครื่องนงเครื่องในก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ติดใจในความอร่อยนะครับแล้วก็มีทั้งอะไรนะกระเทียมเจียว
อา
ให้มันมีกลิ่นหอมนะหมูกรอบก็ชิ้นใหญ่ๆบ้างใหญ่ๆแบบนี้ครับมีไข่พะโล้ด้วยแล้วก็มีตีนไก่ด้วยนะ
ค่ะ อา
แปลกเหมือนกันปกติก็ไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่ค่อยเห็นจริง
ที่นี่ใส่ตีนไก่ด้วยนะครับถูกใจสำหรับคนชอบทานตีนไก่นะครับทุกอย่างเนี่ยทำเองทั้งหมดครับการันตีคุณภาพความอร่อยครับราคาไม่แพงฮะเครื่องแน่นแบบนี้ก็สตาร์ทที่40
อืม เท่าไรเอ่ย
บาทหรือว่าน้องเอ๋ยบอกขอพิเศษหมูกรอบหน่อยได้ไหมหรือว่าพิเศษตีนไก่ก็จัดไป50
อา ได้ไหม
บาทเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับทานก๋วยจั๊บเสร็จแล้วใช่ไหมก็ล้างปากนิดหนึ่งฮะ
มันต้องล้างปาก
อ๋อนี่ขนมไทยนี่อ๋อนี่มาวางขายแบบนี้เนี่ยจะเป็นขนมเทียนหรือเปล่า
อ๋อ เออครบเลยนะ
น่าจะใช่ขนมเทียนนะฮะพอทานก๋วยจั๊บเสร็จก็ทานขนมไทยขนมเทียนแบบนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ซื้อติดไม้ติดมือนะฮะไปฝากคนที่บ้านด้วยนะครับใครสนใจครับไปอุดหนุนได้ครับก๋วยจั๊บห้อยขาป้าสาวบ้านวังส้มซ่านะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับโทรไปก่อนก็ได้ว่าหมดหรือยังนะฮะ
อืม
0948357476 ครับ
โอ้โฮให้เยอะนะ 40 บาทนี่ดูเครื่องนี่ดูดิแน่นๆทั้งนั้นเลยอะโอ้
ฮะ หมูกรอบหมูชิ้นนะฮะเต้าหู้นะฮะไข่พะโล้นะฮะตีนไก่
จริงตีนไก่นี่แปลกไม่ค่อยเห็น
เราต้องรีบจบรายการแล้วไหมเราไปหาก๋วยจั๊บทาน
<chuckles> ใช่
อาจจะไม่ถึงพิษณุโลกหาแถวนี้ก่อนนะฮะลองท้องไปก่อนนะครับ
เอาแถวนี้ก่อนแก้ขัด <chuckles>